ปลาเบิดบตบังาเบิดมือกินปลาเบิรปลาเบิด์ตก็จมาขายงัวหน่อยให้กันซื้องัวหน่อยกินต่อนี่ยอันนี้ยังปากมันบ่มาบ่โอ้ม่ยังในชาบเลือบโมเมนต์ ยาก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 ครับเออปีนลงมาปีนลงแล้วได้คนปีนอีกปีนลงว้าวได้ปีนสิมาเไหนทอดเลยนี่คนละน่ะคุกมื่อคุกกอารุมล้วงสิมัมลงไอ้ทีนี่นี่นะมูปีกมึงปีกมึงปีกย่างงัวอย่างงัวน้อยปลาเบิร์ดแล้วเุิผู้ชมกินปลาเบิดกินงัวต่อเขามาคายงัวน้อยให้ โม่หน่อยเสือกหัดขามันเลยมันยางอะไรก็ระบายให้งวดต่อวันนี้ตัก เือเห็นในกาเช่างหือกระหลกปีกไหมคอแกะมิตรแกะพวกไก่เค็มไก่เค็ม

โอ้กบเชยมาป่ามันนวยเอ่ลยเลยเยเอเสีบ่มาปเลแวมาเชยูมาปุะดุกลายอยู่ไดนมันหักมายังพอดีจังหวะมาจากเบิร์ยามนลยหนอ เข้าปลานมาใส่ีไรปลาเก๋ไ <Wein> ก่ปลาเก๋ไกเอาเข้าไปได้ไหมเาได้รับอเมเลย